นะ วินจะตก
เป็นไงคะ
น้องเหนื่อย
น้องเหนื่อย
หนูก็เหนื่อย
มาอีกแล้วค่ะ ดูทำปากดิ มันดูดไม่ขึ้นนะพี่ดีไซน์
ก็น้องกัดหลอดไง
ฟันโยกแล้วเหรอคะ เลือดออกอีกแล้วหรือเปล่าคะไหนแม่ดูหน่อยเลือดออกไหมลูกของดีไซน์เป็นรสอะไรเนี่ย
สตอ
สตรอเบอรี่
ของนานาเป็นรถยูนิคอร์นเป็นแบบ
เรนโบว์ใช่ไหม
ใช่
หัวเราะหัวเราะ
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะแม่กุ้ง
น้องดีไซน์
วันนี้แม่กุ้งรับบทคุณแม่ลูกสาวนะคะทุกคนนี่เลยน้องคนกลางชื่อน้องนานา อ่ะแล้วก็นี่เลยน้องคนเล็กของเราน้องนาวินตุ้ยนุ้ย <laughs> งง ปะวันนี้นะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวร้านกาแฟหน้าวัดสบปะนะคะอันนี้นะเป็นที่เที่ยวอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเขามีอะไรบ้างนะรู้ว่าแต่ว่าที่เนี่ยมีที่ให้อาหารปลาด้วยวันนี้จะพาเด็กๆมาให้อาหารปลากันค่ะ
ไปเลย
ไปเลยจับมือน้องด้วยค่ะ ว้าวปะ กดอาหารปลาเลยค่ะ เอามากี่อันเหรียญกี่อัน อันนี้อันนึงค่ะอันนี้พี่ดีไซน์ มีทำบุญใส่บาตรด้วยนะคะนี่ตัวละ20 บาทเป็นปลาดุก ตอนนี้เราได้อาหารปลาแล้วไปให้อาหารปลากันค่ะไปอยู่ด้านล่างเนาะ โอ้มีน้ำตกด้วย ตรงนี้ก็ได้ค่ะเอาวางไว้ค่ะ
วินแบมือ
อันนี้ปลาอะไรปลานิล
ให้ไหม เอ้ยจะกินเหรอ
ไม่กินน้องไม่กินอันไหนให้น้องให้มั่ง
อ่ะ
อ่ะให้น้องให้มั่ง นาวินจับแล้วโยน <laughs> น้องจับแล้วโยนจับครับน้องจับนี่จับเลยจับมาปุ๊บแล้วก็โยนปุ๊บนี่ จับแล้วก็โยนปุ๊บนี่นาวินดีไซน์นาวินให้อาหารปลาด้วยดีไซน์ดู นี่ ให้ทีละ 2-3 เม็ด อุ้ย นานาหมดยังคะ
ยัง
นานายังไม่หมดเหรอ โอ้ปลาตัวใหญ่
อะไรเด็กน้อย
น้องพูดแล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไหนปลามีไหน
จะลงไปอ่ะ
เอ้ยจะลงได้ยังไงเราเดี๋ยวก็ตก
น้องอ่ะ
เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตกมาปลากุ้งอุ้มดีๆจะตกน้ำไปนู่นแล้วไปพี่นานาเสร็จยังคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเขามีร้านกาแฟแล้วก็มีอาหารขายด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรให้เด็กๆกินบ้าง
ยังเลย
แบกกับแบกกับแบกจะกินแล้วแบกกันแบก จ้าเอ๋เด็กน้อยลงไปค้างที่พื้นแล้ว มาหาป้าเร็วมาหาป้าเร็วมาหาป้าเร็ว เอาน้ำให้น้องกินหน่อยใส่จ๋า
พอแล้ว
ยังดูดไม่ขึ้นเลย <laughs> ดูทำปากดิ มันดูดไม่ขึ้นนะพี่ดีไซน์
ก็น้องกัดหลอดไง
ทำไมทำปากอย่างนั้นล่ะ ลูกน้องได้ยังน้องได้กินยัง น้องได้กินยังลูก น้องดูดยังนะลูกปะกุ้งป้อนน้องมา เดี๋ยวก่อน ดูดไม่เป็นเหรออ่ะ เฮ้อร่อย
ดีไซน์ดูน้องด้วย
วันนี้เป็นคุณแม่ลูกสาว
วินจะตก
โอ้โหเดินโอ้โหเดินเดินแล้วเดินแล้ว เดินถอยหลังเดินถอยหลัง
จับจับไอ้มินจับเออ
จับนะตัวเองจับหลานนะ
เหนื่อยเหรอ
ทำไมคะพี่ดีไซน์ เป็นไงคะ
น้องเหนื่อย
น้องเหนื่อย
หนูก็เหนื่อย
มาอีกแล้วค่ะ
อย่าไป ไอวิน นะ
เฮ้ยเฮ้ยจับจับ
มานี่
ไอ้ลือ
มานี่
ไม่กลัวเลยเหรอนาวิน
มานี่
นาวินไม่กลัวเลยเหรอ
มานี่
นะไม่กลัวอะไรเลยเหรอครับ
จะไปไหน
แม่เรามาเล่นเกมกัน
อ๋อช่วงที่เราเหรอคะ
ค่ะเล่นเกมมานะเนี่ย
เล่นเกมอะไรดีอะ อ๋อที่เราเล่นเมื่อวานน่ะเหรอ
ใช่อยากเล่นกับแม่
อ๋อ ได้มาเล่นเกมกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนเล่นแม่มีตัวช่วยเพราะว่านี่ไงแม่บอกหนูว่าก่อนเล่นโทรศัพท์ก่อนดู YouTube ก่อนเล่นเกมก่อนดูทีวีเล่นคอมอะไรก็ช่างต้องใส่แว่นก่อนโอเคปะ
โอเค
นี่เลยของหนู แว่นตากรองแสงสีฟ้าช่วยถนอมสายตาดูแลสายตาไม่ใช่มันกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์
สีชมพู เหรอ
ใช่มันจะช่วยถนอมสายตาเรา ไหนลองดูสิ เวลาเล่นเกมเราจะได้ไม่แสบตาตาเราจะได้ไม่เสียไงรู้ป่ะ นี่เลยของแม่ก็มีนะนี่แม่สั่งมาจากร้าน Giftgreats เลยนะเขาเป็นแว่นกรองแสงสีฟ้าเป็นแว่นสายตานี่แว่นสายตาก็มีแว่นกรองแสงสีฟ้าจากคอมจากโทรศัพท์อะไรก็มี เวลาที่แม่จะทำงานหรือว่าเล่นโทรศัพท์แม่ก็จะใส่
ของแม่ดะ
เพราะไม่งั้นนะเวลาแม่อยู่หน้าจอนานๆแม่จะแสบตา แต่ตั้งแต่ใส่แว่นอันนี้โอเคเลยอะแม่ไม่แสบตาเลยอะตาไม่แห้งด้วยไม่ปวดตาด้วย พร้อมยัง
พร้อมแล้วมันมีอีเวนต์ใหม่อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เหรอ
มันเป็นแบบใหม่อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงบอล
ไปบอลไปบอลไปบอลเฮ้ยโอ้ยโอ้ยคุ้มครองหน่อยคุ้มครองเดดเดดเดดดีไซน์ไปเอาบอลดีไซน์ไปเอาบอล เฮ้ยดีไซน์เดด
เอาบอลเร็ว
เพื่อนเอาบอลไปแล้วเพื่อนเอาบอลไปแล้ว
ยิงมันแม่
ยิงอยู่
เน็ตหลุด หนูชอบเน็ตหลุด
เดด
ป่าหนูก็เดทมันโหดจังอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมันมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยโดนยังไม่โดนยังไม่โดนเร็ว
เพื่อนไป
ไปไปเย
ยิงห้านเย้้
มา โอ้ เป็นไง
เน็ตหนูอ่ะ
เฮ้ยดีไซน์ไปเขาเรียกเอาอาหารแล้วไปเดี๋ยวเราไปเอาอาหารก่อน
โอเค
ไปเป็นไงใส่แว่นแล้วโอเคไหมสบายตาขึ้นไหม
สบายตา
ไม่แสบตาใช่ปะ
ไม่
ทีนี้ต้องใส่ตลอดเลยนะ โอเคนี่ แพ็กเกจก็สวยสวยไหมชอบไหมนี่
ชอบ
เขามีแว่นสายตาด้วยนะสายตาสั้นสายตายาวได้หมดเลยเผื่อ วันไหนเราซื้อให้พ่อเนาะร้าน Giftgreats นี่ไปเดี๋ยวแม่ไปเอาอาหารให้หนูก่อนนะ
โอเค
เฟรนช์ฟรายกับไก่ป๊อปของดีไซน์ข้าวไข่เจียวด้วยนะคะลูกดีไซน์กินข้าวด้วยนะ แล้วก็มีน้ำ3แก้วมีข้าวไข่เจียวของพ่อ ก็ทั้งหมด295 บาทนะคะนี่เฟรนช์ฟราย35ไก่ป๊อป50กาแฟแก้วละ45 บาทค่ะ อ่ะตอนนี้ ขอเพิ่มพลังกันก่อนเนาะไปเรียกน้องมากินเฟรนช์ฟรายด้วย นาวินมองอะไรครับเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว
เจ็บหัวเจ็บหัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำหล่นใส่หัวน้ำหล่นใส่หัว จึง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  อยากจะรักเธอจริงๆ ชอบชอบ หัวเราะหัวเราะ
นามินามิ
จ้าเอ๋ ทำอะไรคะเอาน้องไหวไหมคะ เอาน้องไหวไหมคะ ค่อยๆนะระวังน้องหัวโขกนะลูกจะเอาน้องไปไหนคะ เอาน้องขึ้นเหรอน้องขึ้นได้เหรอลูก จับน้องไว้จับน้องไว้ <laughs> พี่ตัวน้องจะตัวโตเท่าพี่แล้วนะเรียกพ่อมาช่วยหน่อยเร็ว
อุ้มหน่อย
ให้พ่อช่วยให้พ่อช่วย พี่ดีไซน์อยากมีน้องไหม แต่ชอบน้องเหรอ ชอบเด็กเหรอะคะแต่ไม่อยากมีน้องเหรอคะ มองอ่ะลูก ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
อ้าวจะลงอย่างเดียว
จะหาที่ซ่อนอย่างเดียว อ้าวพี่ดีไซน์ไปเลยคะ ฟันโยกแล้วเหรอคะ เลือดออกอีกแล้วหรือเปล่าคะไหนแม่ดูหน่อยเลือดออกไหมลูก โอ้ยฟันจะหลุดอีกแล้วสิจะหลุดอีกซี่หนึ่งเลยนะทุกคนแล้วตอนนี้กินอะไรกันคะเด็กๆกินไอศครีมของดีไซน์เป็นรสอะไรเนี่ย
ไอศครีม สตอ
สตรอเบอรี่
ของนานาเป็นรสยูนิคอร์นเป็นแบบ
rainbow ใช่ไหมอุ้ยอร่อยไหมนานา
ใช่ วีนกินไหม
ป้อนน้องเหรอป้อนน้องไหมน้องกินได้ไหมน้องเจ็บปากอยู่ ไปเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะนอกจากมีข้าวมีกาแฟมีเครื่องดื่มแล้วก็มีไอติมให้เด็กๆกินด้วยนะถ้วยละ25 บาทนะคะทุกคนนะ ก็ที่นี่อยู่ที่ลำพูนนะคะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย บ๊ายบาย
เฮ้ยน้ำเต็มเลยนาวินบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย